นี่นักข่าวอมรินทร์ทีวีมาครับ มาถ่ายหลวงพ่อเอาวัตถุมงคลมาแจก
เป็นกำลังใจนะครับ เอาเป็นสิ่งที่เกี่ยวจิตใจ
เรียกไม่ทัน อันไหนเชือกนะครับที่แจก
เอานี่เลยเชือก
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
หลวงพ่อมาจากไหนครับ
ไม่ใช่ผ้าที่ห่มพุทธเมตตา
อ๋อได้ครับเอาคนละชิ้น
วัตถุมงคล
ได้
โอ้ ได้พาอะไรครับเนี่ย
เป็นไม้สีมาโพธิ์
ใครขับรถนี่ขับรถนะนี่
ได้อะไรครับอาจารย์
ผ้าห่มพุทธเมตตา
หลวงพ่อมาจากไหน มาจากแปดริ้ว
อันนี้สวยดี อันนั้นใช้อะไร
ครับ ได้มาแล้วครับ วัตถุมงคลครับ
ใช่ ก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้โห แล้วก็รางวัลก็มาบัดนี้
มีเลข
งวดนี้รวย งวดนี้รวย
13 ไหมครับ
วัตถุมงคล
เออ
ครับ บ่าวเบสก็ได้แล้วครับ วัตถุมงคลครับ
สวยอย่างนั้นนี่นะ
เพิ่นเขียนมาอีหยังนะ ผ้าห่มพระพุทธเมตตา พุทธคยา อินเดียพุ้นนะ
จ้า พุทธคยาประชาราษฎร์อินเดีย
พระอธิการธงชัย ธรรมกาโม วัดแดง ประชารัฐ นี่
ประชาราษฎร์
ประชา เออ บ่ อ๋อ ประชาราษฎร์ อ๋อ ประชาราษฎร์
ไม่ใช่ประชารัฐ ประชาราษฎร์
วัดแดงประชาราษฎร์ นี่ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่จังหวัดใด นี่ วัตถุมงคลครับ เยียวยาจิตใจ
สัญจรไปทั่ว
ผู้อพยพ ผู้ประสบภัย
สัญจรไปแจกเต็มเลย
นี่ครับผม ได้แล้วครับ ของขลัง ของขลัง
สวยมากเลยเนี่ย เกิดมาไม่เคย
มีพระเป็นแกะสลักเป็นไม้นะครับนี่ จากไม้ ไม้อีหยังบุนี่ ไม้งิ้วบ่
เป็นไม้หรือเป็นปูนเยอะ
ไม้ครับนี่ แกะสลัก
เป็นไม้ว่ามันเป็น
ต้องไม้อีหยังจักอย่างนี่แหละ นี่ครับ องค์น้อยๆ
ทำยากนะนี่ ไม่ใช่ทำง่ายนะ